สวัสดีครับ <laughs> คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเนี่ย ด้วยเหตุผลเลยคือลูกค้าถามมาเยอะมากว่า POCKIT เนี่ยพับยังไงเก็บยังไงใช้งานยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ เริ่มด้วยตัวนี้ก่อนเลย POCKIT เนี่ยเป็นรถเข็นที่ตอนนี้นะครับในปัจจุบันเนี่ยเล็กที่สุดในโลกแล้วไม่มียี่ห้อไหนพับแล้วเล็กเท่านี้นะครับสามสิบสี่คูณสี่สิบเซนติเมตร สามารถที่จะเอาใส่กระเป๋าเดินทางหรือสามารถที่จะสะพาย ขึ้นเครื่องได้ นะฮะเอาขึ้นเครื่องได้เลยแล้วก็ไปโหลดใน cabin ของเครื่องเครื่องบินได้เลยนะครับตัวนี้มีขนาดที่เล็กที่สุดในโลกแล้ว นะครับเดี๋ยวดูการกางผัดการกางออกมาเป็นรถก่อนนะครับ เริ่มด้วยการปลดล็อก สีเทาตัวนี้นะครับ พอเราปลดล็อกปุ๊บ เอ่อรถก็จะคลายออกมานะครับวิธีการที่ถูกต้องเนี่ยคือเราควรที่จะช่วยรถนิดนึงโดยการดึงมันออกมาแต่ถ้าใช้งานไปนานๆแล้วมันจะหลวมพอมันหลวมเนี่ยมันสามารถที่จะกางแบบสะบัดออกมาได้เลยเป็นคันอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ยืดแขนออกมา ถ้าแดดร้อนก็มีร่ม บังศีรษะน้องได้นี่นะครับ มาดูรายละเอียดใกล้ๆนะครับของเอ่อตัวเข็มขัดนิรภัยสาย belt เนี่ย จะถูกออกแบบมาให้ปรับได้สองระดับถ้าน้องตัวเล็กเนี่ยก็ช่องนี้ใช้ช่องนี้ถ้าน้องโตขึ้นมาก็ใช้ช่องนี้ นะครับ POCKIT เนี่ยเป็นรถนั่ง คุณแม่หลายๆคนก็จะถามว่าปรับนอนได้ไหมตัวนี้คือเป็นรถนั่งที่มีค่าเฉลี่ยนั่งเนี่ยสบายที่สุดแหละนะครับองศาการนั่งเนี่ยสบายที่สุด การปลด การปลดล็อก safety ตัวนี้ครับ ปลดได้ง่ายเพียงปุ่มเดียวคือกดปุ่มนี้ ก็สามารถที่จะดึงสาย belt ออกมาได้นะครับ ที่สำคัญมากคือรายละเอียดตัวนี้นะครับ ตัวสาย belt เนี่ยคุณแม่หลายๆคนบอกได้ไปแล้วมันหัก คือเนี่ยครับหน้าตาเป็นแบบนี้อันนี้ไม่ได้หักนะครับ มันมันออกแบบมาเป็นแบบนี้อยู่แล้วเวลาใช้งานเนี่ยก็คือประกอบกันเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ดันเข้าไปใน ตัวล็อก center ตรงนี้ครับ POCKIT เป็น รถของยี่ห้อ Goodbaby นะครับเวอร์ชั่นที่จำหน่ายตอนนี้เป็นเวอร์ชั่น POCKIT กล่องแดงตัวนี้นะครับ เป็นเวอร์ชั่นที่จำหน่ายทั่วโลกนะครับสังเกตได้ง่ายๆเลยกล่องมันจะเป็นสีแดงๆแล้วก็ออกแบบมาเหมือนคล้ายๆกับกระเป๋าเดินทางนะจะมีพวกหอไอเฟล แบบนี้นะครับแต่ก็มันก็จะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เคยจำหน่ายก่อนหน้านี้จะเป็น POCKIT เวอร์ชันญี่ปุ่น คือสีของเวอร์ชันญี่ปุ่นเนี่ยจะมีเพียงสีเดียวคือเป็นสียีน จะออกเข้มมากเป็นยีนเป็นสียีนเลยนะครับ ตัวนี้ก็กำลังจะวางจำหน่ายในเดือนหน้าเดือนพฤษภา นะครับส่วนกล่องน้ำตาลนี่เห็นเราไม่ต้องตกใจครับคือ ก็คือข้างในมันเป็นกล่อง shipping box ก็คือข้างในจะเป็นกล่องสีแดงตัวนี้นะครับ POCKIT ตอนนี้มีให้เลือกเนี่ยห้าสีนะครับ มีสีที่โชว์เนี่ยคือสีน้ำตาลนะครับ เป็นสีที่ขายดีมาก แล้วก็มีสีเทา แล้วก็สีสดใส สีฟ้า สีชมพู แล้วก็สีเหลือง นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราดูการพับเก็บกันบ้าง การพับเก็บของ POCKIT เนี่ยครับ สามารถพับเก็บได้ง่ายๆเลยแบบเร็วๆ คือจังหวะที่หนึ่ง หดก้านลงไป จังหวะที่สองคือดันกดแล้วดันไปข้างหน้า POCKIT เนี่ยสามารถ พับเก็บได้ง่ายๆเลยนะครับ คือจังหวะแรก ดันก้านเก็บลงไป จังหวะที่สอง ดันเก็บแล้วก็เอามาพักกึ่งกลางอก อันนี้อันนี้จะสังเกตว่าล้อมันยังห้อยอยู่ นะฮะ มันยังไม่เก็บไม่สนิท อันนี้คือการเก็บเร็วๆ คือเก็บแค่นี้ก็ก็เล็กมากแล้ว นะครับ แต่ถ้าเราต้องการจะเก็บแบบ เล็กสุดๆ ในจังหวะที่สอง ที่เราหลังจากหดก้านไปแล้ว สังเกตตรงตรงขาละเอ่อตรงขาตรงนี้จะมีปุ่ม เราก็ดัน ล้อครับเก็บไปทางด้านขวาทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ซ้ายทีหนึ่ง เสร็จแล้วก็ใช้หน้าอกช่วยนะครับ ในการพับ แล้วก็พับเข้าหากัน อย่างนี้นะครับ เวอร์ชั่นกล่องแดงอ่ะที่มีห้าสีเนี่ยจะมี สายสะพายมาให้ด้วย ก็เลยไม่มีกระเป๋าให้ นะครับ เล็กมาก การใช้งาน ถ้าสังเกตดูว่าอ่ะการใช้งานปกติเนี่ยครับ กางล้อออกมา ดัน แดดร้อนก็ ใช้ลม จะสังเกตว่า POCKIT เนี่ยเลี้ยวไม่สะดวกเห็นไหมครับ มันมันไม่คล่องตัวนะครับ วิธีการก็คือเราปลด ล็อกล้อหน้าทั้งสองข้างนะครับล้อจะเลี้ยวได้อิสระ สามร้อยหกสิบองศา มากขึ้น นะครับล้อหลังก็มีเบรกให้ใช้เท้าเบรกแค่ปุ่มเดียว นะครับรถก็จะหนืดขึ้น ไม่สามารถที่จะ ลื่นถลายไปได้ นะครับแต่ทุกครั้งก่อนที่ จะ พับเก็บเนี่ยครับจะต้อง ล็อกล้อหน้ากลับคืนมาในตำแหน่งที่ถูกต้องไม่งั้นเวลาเก็บแล้วล้อมันจะดิ้นมันจะพับมันจะเก็บไม่สะดวก นะครับ ก็ขอบคุณมากที่รับชมครับ